หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะมัน smooth มากอ่ะมันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เองโทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ก็ ค่ะ
เอาไมค์ขึ้นนิดนึงเอาไมค์ขึ้น
อันนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวนะอันนี้อะไรใครอ่ะ
โอเค
กดดันไหมสำหรับเชียร์รู้สึกว่ามันเป็นความน่าดีใจค่ะเป็นความน่าภูมิใจเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นคนนึงเป็นเด็กคนนึงเลยที่ได้มีโอกาสดูแล้วก็คือรีเมคมาหลายรอบแล้วด้วยซ้ำค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือเป็นอะไรที่นึกถึงพวกเราทุกคนก็รู้สึกเป็นเรื่องน่าดีใจนะสำหรับเชียร์ก็ถือว่าไม่กดดันก็ทำเต็มที่ค่ะ
เชียร์หายจากละครไปนานแค่ไหน
นานแค่ไหนไม่ถึงค่ะไม่ถึงแต่ว่าคนจะชอบคิดว่าเชียร์หายไปจากละครเพราะว่าคือเหมือนเราทำพิธีกรซะเยอะอะไรแบบนี้ค่ะแต่คือในแง่ละครก็ไม่ได้เลิกเล่นแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่มันออกอากาศหรืออะไรค่ะไปเห็นหน้าทางนู้นซะเยอะคนเลยนึกว่าเราเลิกเล่นละครไม่ใช่
แล้วทำไมเราถึงแบบยอมเล่นเรื่องนี้รับเรื่องนี้
ยอมเล่นเรื่องนี้ก็ คือจริงๆแล้วไม่ได้ถึงขนาดว่ามีอีโก้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้เล่นละครไม่อะไรอย่างนั้นค่ะแต่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสจังหวะที่เข้ามาแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็เป็นเด็กคนนึงที่ทันแล้วก็ดีใจจริงๆภูมิใจขนลุกมากวันแรกที่ fitting ขนลุกจริงๆค่ะเพราะว่ารู้สึกดีใจ
ร่วมงานกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ก็ สำหรับผมกับพี่เชียร์แหละฮะก็สำหรับผมกับพี่เชียร์เป็นเรื่องที่2ฮะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องแสบสลับขั้วครับครับผม
นะคะ
จับให้เป็นคู่จิ้นกันเลยนะฮะ
ใช่ครับ
จิ้นก็
จะมีจะจิ้นกันอีกไหมคะพี่
จิ้นต่อคงจิ้นกันหนักเลยค่ะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยอากงเป็นคนชงที่หนักมากอากงคือพี่ดูค่ะจิ้นยิ่งกว่าใครเลยค่ะในเรื่อง
ชงยังไงบ้างคะพี่ดูตัวร้ายหรือเปล่า
นี่พี่บอล คะ
ครับผม
ร้ายไหมคะเรื่องนี้
ร้ายครับผมร้ายฮะครับผม อันนี้จะเบากว่าเรื่องที่แล้ว อันนั้นเป็นร้ายแบบดราม่าแอคชั่นอันนี้จะเป็น ร้ายแบบค่อนข้าง comedy นิดนึงนะฮะผมก็จะเป็น ลุคภายนอกจะดูเป็นกระล่อนเพย์บอยเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยหล่อเข้าไปดีแต่ภาพอะไรเงี้ยแต่ก็จะวางแผนอะไรเงี้ยครับผม เป็นตัวเองเหรอกระล่อนเจ้าชู้เหรอครับไม่ได้เป็นครับตัวจริงไม่เจ้าชู้เลยฮะ ครับผม
แสดงว่าไม่ยากแสดงว่า
ยากครับยากครับเวลาเล่นบทเจ้าชู้ทีไรนี่ฝืนมากเลยครับผม
เชียร์ครับเรื่องนี้บทบุคลิกจะต้องเป็นห้าวๆด้วยใช่ไหมฮะขี่มอเตอร์ไซค์
อุ้ยเรื่องนี้ boy มากแมนกว่าธันวามาค่ะ
ใช่ครับ
แมนมากค่ะ
เวลาพี่เชียร์เข้าฉากผมจะแซวว่าแบบเฮ้ยเล่นหล่อกว่าผมอีกอะ
โอ้ ใช่เพราะว่าคือมันจะมีอย่างปกติอะสมมติ แบบพระเอกนางเอกล้มอย่างเงี้ยค่ะนางเอกต้องอยู่ในอ้อมกอดใช่ไหมอันนี้พระเอกอยู่ในอ้อมกอด
จริงครับ
มันก็เป็นแบบเป็นความน่ารักเป็นความแปลกๆแบบเหมือนการเล่าแบบแปลกใหม่อีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อย่างเรื่องนี้เหมือนธันวาพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกครับ
รู้สึกไงบ้างผู้ใหญ่ให้โอกาสขนาดนี้
ก็รู้สึกดีใจฮะที่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณช่อง7ฮะขอบคุณอาหน่องขอบคุณ พี่อ้อยขอบคุณพี่ธงแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ให้โอกาสผมเล่นเรื่องวิมานมะพร้าวเป็นพระเอกเต็มตัว
นี่เรื่องแรกน้องพิมพ์ด้วยป่ะคะใช่ไหมน้องใหม่น้องใหม่ค่ะน้องใหม่
บทอะไร
ฝากเนื้อฝากตัวเร็วฝากเนื้อฝากตัวเร็ว
เล่นเป็นน้ำหวานค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเป็นเรื่องแรกของพิมเลย
อะไรคะ
เป็นเจดัน
โอ้โห เป็นเจ๊เลยเหรอคะ ก็ประมาณนั้นค่ะคือมันไม่ใช่หมายถึงว่าแบบอะไรหมายถึงว่าด้วยอายุอานามอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้น้องๆเยอะเนาะอะไรเงี้ยนั่นใช่ไหมคะน้องเดือน
พี่ดันหนูด้วยอีกสักคนสิคะ
พี่ว่าน้องคงต้องช่วยพี่แล้วล่ะค่ะ เราคงแบบรุ่นๆแล้วค่ะพี่เดือนนะคะ
ฝากถึงละครเรื่องนี้หน่อย comedy สนุกอะไร
นะคะก็อ่ะให้
ครับผมก็อย่างที่บอกนะฮะก็สำหรับผมเรื่องแรกฮะก็อยากจะฝากแฟนๆละครช่อง7ทุกๆคนนะครับก็สนุกแน่นอนฮะโรแมนติกคอมเมดี้ครับวิมานมะพร้าวครับ
นะคะก็เป็นละครรีเมคอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีเสน่ห์มีสีสันแล้วก็อากงหรือว่าพี่ดูสัญญาหรือพี่ต้นตะวันหลายๆท่านที่ไม่ได้มาในวันนี้นะคะเป็นอีกสีสันที่สนุกมากๆโดยเฉพาะใครที่คิดถึงคุณดูสัญญานะคะ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยที่สุดเลยที่สุดอีกด้านหนึ่งของดูสัญญาพลาดไม่ได้ค่ะ
กลัวกระแสเปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าไหม
กลัวไหมเหรอคะก็คงเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้นะคะเนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่เราก็ได้แค่นี้แหละค่ะเราเต็มที่ของเราแล้วค่ะเนาะพวกเราเนาะ นะคะคือพวกเราก็เต็มที่ไม่ใช่ไม่เต็มที่แต่ว่าก็อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะแต่
ถ้าเราดีกว่าก็ขอโทษด้วย
นี่
ประมาณนี้นะคะคุณตำรวจ
อะไรก็ตามเดินไปมาคนเดียวเลยนะคะประโยคนี้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว